สวัสดีค่ะ สวัสดีกับลีเก Channel นะคะ หิมะหล่นครั้งที่ 8 ค่ะ สวยมากเลยค่ะ กับเช้าวันจันทร์นะคะ หล่นครั้งที่ 8 แล้วค่ะ ก็มีรถมาเกตนะคะ ค่ะ มาลากหิมะไปนะคะ นี่ โอ้โห เขามากวาดกวาดหิมะนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ พอเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ กับลีเก Channel นะคะ บ๊ายบาย